นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะพุทธัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปะโตเมตัง ปะละชีวินัง สุขโตจุติ จิติเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ อิติปิโสภะคะวา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะพุทธัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปะโตเมตัง ปะละชีวินัง สุขโตจุติ จิติเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ อิติปิโสภะคะวา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะพุทธัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปะโตเมตัง ปะละชีวินัง สุขโตจุติ จิติเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ อิติปิโสภะคะวา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะพุทธัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปะโตเมตัง ปะละชีวินัง สุขโตจุติ จิติเมตะนิพพานัง สุขโตจุติ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะพุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปะโตเมตัง ปะละชีวินัง สุขโตจุติ จิติเมตะนิพพานัง สุขโตจุติ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะพุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปะโตเมตัง ปะละชีวินัง สุขโตจุติ จิติเมตะนิพพานัง สุขโตจุติ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะพุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปะโตเมตัง ปะละชีวินัง สุขโตจุติ จิติเมตะนิพพานัง สุขโตจุติ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะพุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปะโตเมตัง ปะละชีวินัง สุขโตจุติ จิติเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสสะพุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปะโตเมตัง ปะละชีวินัง สุขโตจุติ จิติเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ